รบกวนสอบถามหน่อยนะครับอยากรู้ว่าอาการเบื้องต้นของรถคันนี้ที่เข้ามามันมีอาการอะไรบ้างครับผม
ก็ รถที่ลูกค้าเอาเข้ามาให้ตรวจเช็คอะครับ อาการเบื้องต้นก็คือ เวลาขับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็คือจะมีเสียง ตรงคอพวงมาลัยตรงพวงมาลัยเลยครับ แล้วส่วนก็ลูกหมาก ก็หลวมตามสภาพการใช้งาน
ตอนนี้ก็มาคอตัวนี้ครับ กระปูมา
ตอนนี้กำลังมาถอดลูกหมากแหลกใช่ไหมครับผม เอายางกันฝุ่นออก
ทั้งสิ้นเลยครับทั้งสิ้นเลย
ออกทั้งเส้นเลย
สิ้นเลยครับกระปูทั้งสิ้นเลยครับ
ก็คือถอดลูกหมากทั้งเส้นเลยออกมา
ครับผม ครับผม
โอเคครับผม
เช็คฉลองปีใหม่ ปลอดภัยไว้ก่อน ตรวจเช็คช่วงล่างฟรี ส่วนลด 10% ผ่อนสบาย 0% นานถึง 6 เดือน ทั้ง 4 สาขา เริ่มตั้งแต่วันที่ 4 มกราคม 2565